ปัญหาคือเนื้อนมน้อยฐานหน้าอกไม่เท่ากันนะคะเรียกได้เลยว่าไม่มีคือแบนเท่ากันหมดไม่มีเนินไม่มีอะไรคือไม่สะดุดอะค่ะ สวัสดีค่ะชื่อจอยค่ะอายุ32ค่ะวันนี้เสริมหน้าอกกับ Q Central ครบ1เดือนแล้วค่ะเสริมเป็นซิลิโคนยี่ห้อ Motiva Ergo 375cc ค่ะน้ำหนักตอนเสริม 46.9 ค่ะส่วนสูง 158 ค่ะ ปัญหาคือเนื้อนมน้อยฐานหน้าอกไม่เท่ากันนะคะจริงๆก็น้อยตั้งแต่แรกอะค่ะแต่ว่าช่วงมาให้นมน้อง2คนก็คือไม่เหลือเลย32ก็คือยังไม่เต็มใส่ชุดที่แหวกเยอะดูโป๊แค่ไหนก็จะไม่ทำให้เราดูโป๊เลยอะค่ะ จริงๆความอยากทำอะคือมีมานานแล้วแต่เข้ามาศึกษาวิธีการเทคนิคของคุณหมอค่ะใช้เวลาดูไลฟ์อยู่อาทิตย์หนึ่งตัดสินใจจองคิวเลยค่ะรู้สึกว่าเราเข้าถึงวิธีการแล้วก็เทคนิคของคุณหมอได้เยอะจากการดูไลฟ์แล้วก็เลยมั่นใจก็เลยตัดสินใจจองคิวเลยค่ะ จริงๆคุณหมอจะให้355แต่แบบขอใหญ่สุดเลยได้ไหมคะคุณหมอพูดอย่างนี้ <laughs> คุณหมอก็เลย375ก็ยังได้อยู่ request คุณหมอด้วยว่าขอแบบเนินชัดอกชิดก็อยากได้หน้าอกที่แบบว่าดูมีทรงสวยมีเนินชัดแล้วก็ชิดนะคะทำออกมาแล้วก็คือแบบได้ตรงใจเป๊ะพอใจมากค่ะ พอเรามีหน้าอกอะเราจะใส่แล้วดูมีทรงใส่แล้วดูสวยขึ้นนะคะจะดูหุ่นดีขึ้นนะคะขายของ ONLINE พอมีหน้าอกเราใส่ชุดถ่ายรูปลงเฟซลงเพจอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าอยากดูอยากติดตามมากขึ้นค่ะขายดีค่ะยอดขายก็เพิ่มขึ้นค่ะคือมั่นใจขึ้นมากค่ะเรียกได้ว่า 100% เลย ตัดสินใจถูกมากค่ะถ้าไม่ทำนี่คือพลาดมากรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว ใครที่อยากทำแล้วยังลังเลอยู่เลือกที่ Q Central ได้เลยนะคะเทคนิคคุณหมอคือดีมากทำแล้วไม่เจ็บเลยค่ะฟื้นตัวไวด้วยค่ะไม่ต้องใช้เวลาพักฟื้นนานค่ะที่สำคัญคือไม่มีสายเดนด้วยค่ะ ขอบคุณคุณหมอที่ทำให้เราเป็นคนใหม่ในรูปร่างที่สวยขึ้นค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะทำให้ฝันเป็นจริงค่ะถ้าใครชอบหน้าอกของจอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ